มาหมัก น้ำมันหอย 1 ช้อนชาซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชานะ แล้วก็ผงแคซอย 2 ช้อนชา เราจะไปทอดนะ โอ้ใช้แป้งกรอบ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ชุบสันในไก่แค่บางๆนะคะ ไม่ได้หนาเกินไป โขลก พริก 3 เม็ดกระเทียม
32 ล้าน
32 ล้านกดเครื่องคิดเลขส่งมาให้ ไม่มี
โขลกจนแหลกนะ
คือปรากฏว่าตอนนี้ติดต่อพยาบาลสาวไม่ได้แล้ว
ใส่มะเขือเทศสีดา และถั่วฝักยาว
หายเข้ากลีบเมฆครับ คือตอนนี้เนี่ยพอไปที่โรงพยาบาลทางฝั่งของพยาบาลคนนี้ทำงานอยู่โรงพยาบาลบอกว่าคนนี้เขาลาออกไปแล้ว
แล้วก็ มะนาวหั่นซีก
ลาออกไปวันที่ 3 มีนาที่ผ่าน ตัดสินใจเข้าไปแจ้งความนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะพี่อ้วนเองพยายามที่จะโทรหาลูกหนี้นะคะ เพราะว่าทางพยาบาลใช้บัตรประชาชนมาขอกู้
คลุกพอบุบ
ก็พยายามติดต่อไปค่ะ ติดต่อไปได้ประมาณ 30-40 คนจากทั้งหมด 680 คน ที่ประเมินรายชื่อคนกู้ทั้งหมดน่าจะเป็นคนที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาล
สูตรเดิมนะสูตรคีโตนะคะ ก็เวฟมาประมาณ 2 นาที
พยาบาลคนนี้อยู่แผนก ICU นะคะ ไม่ได้อยู่งานเวชระเบียนที่เกี่ยวกับงานเอกสาร
เราก็จะใส่ส้มตำที่เรา
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาสามารถเอาเอกสารแบบนี้ออกมาจากโรงพยาบาลได้
แช่เย็นเอาไว้แล้วใส่น้ำส้มสายชู แต่ไปล้างน้ำเปล่าสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ส่วนความสัมพันธ์กับพยาบาลเฮียอ้วนอธิบายบอกว่าเขาไม่ได้อยู่กับเฮีย ที่คบกันพยาบาลคนนี้สมถะมาก
ใส่ถั่วป่นเลย
กินข้าวก็นั่งร้านข้างทาง อาหารตามสั่งก็สั่งลาบส้มตำซื้อของก็ไปซื้อของ
อาร์มหรือลูกชายคุณโยธินนะฮะ
เปิดไฟนิดหน่อยตำไทยก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสายคลีน
ตามไปครับได้มีโอกาสพูดคุยทางฝั่งของคุณขวัญนะครับเป็นหนึ่งในเจ้าของบัตรประชาชน
ไม่เผ็ดนะคะ
ที่ถูกนำเงินกู้เอามากู้เงินนะฮะเอามากู้เงินกับเฮียอ้วนเนี่ย